มาดูบรรยากาศกันที่จังหวัดขอนแก่นกันบ้างค่ะ จังหวัดขอนแก่นจัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สังกัดกองบังคับการ กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่น จำนวน ยี่สิบเจ็ด กองร้อย รวม สามร้อยสี่สิบแปด นายเข้าร่วมพิธีค่ะ กิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดขอนแก่น จัดขึ้นที่ห้องประชุมแก่นเมืองศาลากลางจังหวัดขอนแก่น มีนายกองเอกไกรสอนกองฉลาด ผู้บังคับการกองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี ขึ้นแท่นรับความเคารพ จากสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน สังกัดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่น จำนวน ยี่สิบเจ็ด กองร้อย รวม สามร้อยสี่สิบแปด นายค่ะ
จากนั้นมีพิธีทางศาสนาทั้งหมดกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณต่อธงประจำกองร้อยอาสารักษาดินแดนเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้บังคับบัญชาและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนในสังกัดกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดเลย ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดขอนแก่นนะครับมอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดีให้กับผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ร่วมรวมเจ็ดนายนะครับ แล้วก็มอบทุนการศึกษาแก่บุตรสมาชิกอสจำนวนเจ็ดรายรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทมอบทุนการศึกษาจากมูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระในพระบรมราชินูปถัมภ์จำนวนเจ็ดรายนะครับรวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทมอบเงินสวัสดิการสำหรับบุตรสมาชิกอส และทุนสมาคมแม่บ้านมหาดไทยมอบสิ่งของบำรุงขวัญและกำลังใจจากนั้นประธานในพิธีได้อ่านสารผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดนและให้โอวาทแก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่มาร่วมพิธี